สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile นะครับจะมารีวิวมือถือแบบปุ่มกด ราคา 990 บาทครับมีบวกลบนิดหน่อยถึงยุคสมัยจะเปลี่ยนไปเป็นแบบสมาร์ทโฟน แต่ก็ยังมีท่านๆหลายคนนะครับที่ต้องการใช้แบบนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือคนทำงานทั่วๆไปครับ มาดูตัวอย่างสีที่มีวางจำหน่ายนะครับ ในคลิปนี้นะครับช่วงแรกก็จะเป็นข้อดีข้อเสีย จะเหมาะกับเราหรือเปล่า ส่วนการสอนใช้ลูกเล่นจะอยู่ในช่วง 3 นาทีหลังนะครับ สามารถแบ่งการรับชมได้ครับ มาเริ่มต้นจากข้อดีจากประสบการณ์ที่ผมขายให้คนแก่ด้วยนะครับ 1 ครับจอต้องกว้าง สีสดใสมองเห็นชัดเจนตัวนี้ 2.8 นิ้วนะครับ ต่อมาครับตัวเลขต้องใหญ่ มองเห็นชัดเจนครับรุ่นนี้ก็ทำได้ครับ ต่อมาครับตัวหนังสือต้องใหญ่มองอ่านรายชื่อได้ชัดเจนอ่านง่าย รุ่นนี้ก็ทำได้ครับตัวหนังสือฟอนต์สวยด้วยครับ ต่อมาจุดนี้เล็กๆก็สำคัญนะครับ ปุ่มปลดล็อกต้องกดง่ายครับ ไม่ซับซ้อนครับ ข้อดีต่อมาครับคือการใช้งานเมนู การเลื่อนปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาไม่ซับซ้อนครับ จะไม่เหมือนปุ่มกดที่เป็น Android ครับตัวนั้นจะงงๆขนาดคนขายโทรศัพท์บางท่านก็ยังงงเลยครับ แบบนี้ใช้ง่ายสุดๆเลยครับมาดูจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ เสียงลำโพงที่อยู่ข้างกล้องจะเป็นลำโพงตัวใหญ่ครับดังฟังชัด ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับแบตเตอรี่หาซื้อง่ายครับหาซื้อตามไซส์นี้ได้เลยครับ BPCL ต่อมาครับเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ของแถมทั้งหมดนะครับว่าทาง บียอน ให้อะไรเรามาบ้างก็จะเป็นหัวชาร์จ พ่วงสายยาวเลยนะครับเป็นแบบธรรมดาไมโครเรานี่แหละครับ600 มิลลิแอมป์ห้ามไปใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับจะทำให้หัวเสียเร็วเพราะว่ากำลังไฟมันไม่เพียงพอ มาดูสรุปอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องได้เลยครับมีสายชาร์จ คู่มือและก็แบตเตอรี่ไม่มีหูฟังมาให้นะครับ ฟิล์มหน้าจอหรือว่าเคสไม่ได้ติดมาครับ ต่อมาครับเรามาดูลูกเล่นการสอนการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านที่ซื้อไปแค่ฝาหลังยังถอดไม่เป็นก็มีครับ ดูความสวยงาม สิ่งที่ผมชอบก็คือครับ ปุ่มใหญ่ตัวหนังสือใหญ่ เครื่องโค้งจับเข้ามือดีครับเราจับกระบอกอะไรสักอย่างมันรู้สึกว่ามันเข้าอุ้งมือดี เปิดฝาหลังตรงนี้นะครับ พอเปิดเสร็จก็เอาเล็บเลื่อนขึ้นไปได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูซิมครับ จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ซิมใหญ่ ใช้ซิมเดียวให้ใส่ช่องที่มันบอกว่า 3G ก่อนเลยนะครับ ว่าสัญญาณจะแรงกว่าเสถียรกว่าช่องอีกช่องหนึ่งครับ ถ้าเราจะฟังเพลง MP3 ถ่ายรูปต้องใส่เมมเพิ่มนะครับ ใส่อีกช่องได้เลยครับ มาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่ครับ ใส่ให้ตรงขั้วแล้วก็ดันเข้าไปเลย มันจะลงล็อกพอดี นี่แหละครับ ต่อมาเรามาดูลูกเล่นที่สำคัญนะครับ เข้าไปที่เมนูการตั้งค่าโทรศัพท์ การแสดงผล ตัวนี้จะเป็นการปรับความชัดเจนของจอนะครับ มีลูกค้าบางท่านปรับเต็มเลยนะครับ แบตก็จะบวมเร็วเสื่อมเร็ว แนะนำให้ปรับกลางๆพอดีครับ ต่อมาครับเรามาดูรายชื่อปุ่มอยู่ทางขวาตัวนี้เจ๋งเลยครับ สามารถหาง่ายครับ กดปุ๊บเจอรายชื่อโทรออกได้เลยครับ เราใช้ไปสักพักก็จะมีประวัติการใช้งานลูกหลานที่โทรเข้ามา กดปุ่มเขียวแล้วเลื่อนหาได้เลยครับ โทรออกได้เลย ต่อมามาดูเสียงริงโทนครับ รุ่นนี้จะให้มากับเครื่อง4เสียงครับ ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เสียงเพิ่มต้องไปโหลด MP3 มาตัดใส่เอานะครับ
มาฟังเสียงเรียกเข้าริงโทนนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่2นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่3ครับ
มาดูเสียงที่เข้าเป็น MP3 กันครับ
มีอยู่ 4 เสียง
กดเข้าไปตามนี้เลยครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราลงมาในเมมนะครับ ต่อมามาดูวิธีตั้งค่ารูปขึ้นหน้าจอนะครับ อาจจะเอารูปลูกๆหลานๆรูปโปรดของเราครับ สามารถตั้งขึ้นหน้าจอได้ทำตามนี้เลยครับ รุ่นนี้ทำได้ชัดเจนสวยงาม เลือกรูปในแกลเลอรี่มาก่อนครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเลือก ตั้งเป็นภาพพื้นหลังแค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งครับ นาฬิกาที่โชว์ตัวใหญ่มากครับ ชัดเจนดี ต่อมามาดูเครื่องเล่นเพลงกันครับ MP3 รุ่นนี้สามารถส่งรูปส่งไฟล์กันผ่านบลูทูธได้เลยครับ มาดูฟังก์ชันสำคัญที่สุดครับ คือโทรเข้าโทรออกครับ สามารถบอกเป็นเบอร์ที่โทรเข้าได้ครับ และก็จะสลับไปเป็นเสียงเพลงเพื่อที่จะให้เราได้ยิน ต่อมามาลองฟังเสียงลำโพงสนทนากันดูครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเราทดสอบเราทดสอบเราทดสอบ อันนี้ลำโพงหน้านะครับ ดังดังแรงมากครับ มาลองดู hands-free ครับ มาลองดูลำโพงหลังครับ ฮัลโหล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 1 2 3 4 5ฮัลโหลครับ2 3 4 5
สรุปเลยครับลำโพงเสียงดังดีมากครับ
เร่งเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ อันนี้ลดเสียง นี่เร่งเสียงตอนคุยครับ นี่เปิดลำโพงครับ ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เสียงดังดีครับ
มาลองกล้องถ่ายรูปดูครับความละเอียดแบบ
โอเคครับ
VGA ก็จะมัวๆหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าพอถ่ายได้ครับ พอรู้เรื่อง
ตอนนี้ทดลองถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
พอถ่ายได้ครับภาพอาจจะมัวๆหน่อย พอเราถ่ายเสร็จนะครับ ก็จะมีแกลเลอรี่รูปภาพสามารถเข้าไปเปิดดูได้เลยครับ หาง่ายใช้ง่ายครับ นี่ครับต้นกระบองเพชรตัวอย่างรูปที่เราถ่าย ต่อมาสามารถฟังวิทยุ FM ได้นะครับ ไม่ต้องเสียบหูฟังก็ฟังได้ครับ แต่สัญญาณจะไม่ดี มาดูข้อเสียกันเลยครับ แบตเตอรี่ ถ้าเกิน 6 เดือนไปก็จะหมดเร็ว บางก้อนก็บวมกลับมาก็มีครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันหาซื้อง่ายและก็ราคาไม่แพง ก็โทรศัพท์ราคามันถูกครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนตัวผมมองว่ารุ่นนี้คุ้มสุดๆเลยครับ จัดได้เลยครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อสินค้ากดที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ